ลวกเส้นกันนะคะ จบท้ายจ้า น่ากินมากๆเลย หอมนะเนี่ย หอม มื้อเย็นของเรานะคะ ห่อใบตอง ใบตองของข้างบ้านมันเช่นเคย
ห่ออีลักอีหลูดใหญ่เลย
ห่อหมกยายสุกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะ เราจะ ทำน้ำปรุงก่อนเนาะ น้ำปรุงของเราก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล แล้วเดี๋ยวเราจะบีบมะนาว ตอนนี้เราต้องเคี่ยวน้ำตาลกับน้ำปลาให้เป็นคาราเมลก่อนค่ะ เคี่ยวให้เป็นคาราเมลเลยค่ะ เห็นบาง YouTube นะคะ เขาทำแล้วเขาเอาไปปั่นให้มันเหนียวเลยเป็นคาราเมลเลยอ่ะ เป็นน้ำข้นๆเลยอ่ะ เดี๋ยวก็ไปพักให้เย็นนะคะ เราค่อยเติมน้ำมะนาวลงไป จ้ะ เอาเดี๋ยวไปเตรียมน้ำซุป เครื่องน้ำซุปเรากันค่ะ หัวไชเท้าเราแครอทที่จะใส่ในน้ำซุปนะคะ เราจะเฉาะ ใหญ่ๆ ไม่ได้ทำหม้อใหญ่วันนี้ เฉาะนะจ๊ะ ใส่ในน้ำซุปค่ะ พ่อกำลังสับหมู เสียงสับหมูอยู่ในครัว เรามีถั่วฝักยาวในตู้เย็นบ้างไหม ไม่มีเนาะ
ไม่มีแค่นี้แหละ
จะได้กินเร็วๆ ลวกเส้นกันนะคะ เส้นของเราก็คือเส้นดอกบัวเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีทั้งเส้นใหญ่แล้วก็เส้นเล็ก ส่วนถั่วงอกเราก็จะเด็ดหัวกับท้ายออก ลวกพร้อมกันกับเส้นไปเลยค่ะ น้ำเตาะชามนะคะ ก็จะมีหมูสับค่ะ หมูสับ แล้วก็น้ำปรุงรสของเรานะคะ ใส่สักประมาณ 2-3 ช้อน แล้วแต่นะว่าความแซ่บของเรา เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากัน แล้วก็ไปเตาะลงชามค่ะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำคลุกคลิกเนาะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะนะใช่
ค่ะอันนี้ก็เป็นมื้อเช้าของเรานะคะ
น้ำซุปก็เข้มข้น แต่ถ้าว่าชอบแบบอะไรที่มันข้นๆก็ใส่นมสดลงไปด้วยเนาะเหมือนที่เราไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวพิสดารอะไรนะแซ่บพิสดารมั้ง
ใส่หมูกรอบ
ใส่หมูกรอบเดี๋ยววันหลังลองทำดู ทานข้าวกันจ้าก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้ ห่อหมกโคราชนะคะหลังจากกินก๋วยเตี๋ยวมื้อเที่ยง
ทำห่อหมกโคราชนะ ยายเป็นคนโคราชแล้วก็เลยจะอยากกินมีหน่อไม้อยู่หน่อยเดียวยายก็เลยเอาเห็ดใส่ลงไปเลย
เอาเห็ดใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าหน่อไม้มีแค่หน่อเดียวน้อยๆ
อืม
ห่อใบตองใบตองขอข้างบ้านมันเช่นเคย ไม่มีใบยอเนาะวันนี้
เนี่ยมันมีใบยอ แดดมันร้อนนี่กันออกจากบ้านมียังไงก็กินอย่างนั้น
ห่อสวยไม่สวยช่างมัน
สวยไม่สวยช่างมันเถอะกินเองไม่ได้ขาย
กินเอง
ไม่ได้ประดิษฐ์ประดอย ไม่เคยซื้อเขากินหรอกสมัยก่อนมีแต่เก็บมาจาก แถว พื้นบ้านจากของ โอ้ยไอ้ตองมันไม่ดีหอยรักไอ้หลูดใหญ่เลย
ช่างมันเด้อ skill การห่อใบตอง ห่อสุดท้ายเอาไม้กัดสองกัดนะ
อืม
จะได้รู้ว่าห่อนี้ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว
อืม
ไม่หยิบ ทำสัญลักษณ์ไว้หน่อย
อืม
ของชอบแผนเขาว่าจะกินแล้วตัว
เก็บถ้วยเก็บชามล้างแถวนี้เขา
เรามากินก๋วยเตี๋ยวกันตอนเช้าผิดแผนเขา อ่ะเอาไปนึ่งของชอบ
9 ห่อ
อ่ะได้9 ห่อ
เออ ยายไปหนึ่งกันเด้อแล้ว
ห่อหมกยายสุกแล้วนะจ๊ะเอาลองแกะให้ดูสักหนึ่งห่อ
อ่า ห่อหมกยาย สุกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเอาจานก่อน
น่ากินไหมเหมือนที่เคยกินตอนเด็กๆไหม
อืม
ที่ไปปีนต้นไม้เก็บเขาอ่ะ
นั้นนั้น นั้นอันนั้นเป็นขี้เหล็กอันนี้คือมุดกอไผ่
เออ ไปมุดกอไผ่มาน่ะ
มุดกอไผ่ตอนเป็นเด็กอะยายชอบไปเที่ยวหาหน่อไม้ยายจะหาทุกวันเลยหามาแล้วก็ทำหน่อไม้ดองไว้เป็นไหสองไหสามไหเลยอะกินตลอดปีเลยอะเสร็จแล้วเดี๋ยวยายกินข้าวก่อนนะ มาทานข้าวด้วยกันจ้าลูกหลาน
พริกแกงเนาะพ่อใส่พริกแกงลงไปก่อนใช่ไหม
อืม
พริกแกงค่ะตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งตำ สักครึ่งหนึ่งเหรอ
อืม
แต่ขนุนไม่ได้หวานมากเนาะ
จริงๆเขาใช้ขนุนอ่อน
ใช่เขาใช้ขนุนอ่อนแต่ว่าเรามีอันนี้
เรามีอันนี้จะอร่อยกว่าเยอะ
จะอร่อยกว่ามันจะได้หวาน
จะออกหวาน อืม
หอม วันนี้พ่อจ๋าแกงขนุนให้กิน
อ่า
ใส่ข้าวเบื่อลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยชะอม และใบแมงลัก
อืมใส่ลงไป
ใบแมงลักจบท้ายจ้า มื้อเย็นของเรานะคะแล้วก็เดี๋ยวมีปลาส้มทอดด้วย เสร็จแล้วจ้าแกงขนุนของพ่อจ๋าเรา ขั้นใส่หมูสามชั้นเนาะ น่ากินมากๆเลยหอมนะเนี่ยหอมมื้อเย็นของเรานะคะ เดี๋ยวไปทานมื้อเย็นกันค่ะวันนี้เราก็กินกันตั้งเช้าเย็นๆเลยเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ติดตามคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ